สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐจะมาผัดไทยกุ้งแบบว่าเป็นห่อสำเร็จรูปค่ะ จะมาผัดให้ดูด้วยนะ มันเป็นอันไทยรัฐก็มีอันนี้ด้วย อันนี้เขาเอิ้นต้นอะไรเลย ว่าไทยรัฐจำไม่ได้ว่าอันนี้เขาเรียกต้นอะไร จะทำตามที่เขาว่าเนาะ เป็นแบบสำเร็จรูปเนาะ ต้มสองห่อ เนาะ ลองทำตามเขา เอาไปต้มสามนาที เส้น มาดูกันค่ะ สำเร็จรูปเป็นเงิน แล้วก็เลยผัดแล้วก็ทำเป็นนะคะแต่ถ้าอยากทำแบบนี้ให้ดูปรุงเองก็ได้นะแต่ว่าถ้าอยากซื้อมาใส่ไข่ลงไปด้วย ใส่เดี๋ยวลงไปนิดนึงค่ะ ต้องไฟอ่อนๆเขาเขียนว่างั้น ก็ได้แล้วค่ะ อันนั้นผักอันนั้นเขากินโอเค สำเร็จรูปจริงๆก็วางงี้เนาะ แล้วเก็บ Oh my god เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็แบ่งกันกิน โอเค <laughs> ห้องพี่ปุ่น นิดหนึ่งค่ะ แกงจืดให้ลูก เรา แกงจืดหมูสับ ดอกอันนี้ดอก ต้มไข่ค่ะต้มไข่ ไปแช่น้ำเย็นก่อน แล้วต้มไข่จะเอ่อ ทำอะกับข้าวแลงให้ผัวค่ะไม่ใช่ อาหารค่ำเหรอเขาเอิญ ใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้สวยๆก่อนตีระฆังก่อน สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐจะมาทำขนมปัง อันนี้ค่ะกับไข่ต้ม อาหารของแฟนนะคะ แล้วก็ <laughs> ของแฟนค่ะ ก็ของไทยรัฐน่ะกินไปแล้วนะเพราะว่าไทยรัฐกินแล้วออกไปทำงานอันนี้แฟนยังไม่กินก่อนเขาจะมากินรอบค่ำไทยรัฐก็เลยแบ่งมาให้แฟนด้วยทีนี้ของแฟนไม่ไม่ใส่พริกเนาะทีนี้ก็จะมาทำอันนี้ให้ดูด้วยกันเลย ก่อนอื่นเนาะ เอาพอเป็นแบบว่าให้มันแต่งให้มันสวยเลยแล้วก็เก็บไว้กินกับตำบักหุ่งแดงก็ได้น้ำพริกก็ดีอะไรประมาณนี้เอาไปใส่ขนมปังตรงนี้ค่ะ ประมาณนั้น ทำกับข้าวให้ผัว ตัวเองก็กินด้วยได้บ้างมันยังไม่สะเด็ดน้ำง่ายค่ะก็จะทำแบบนี้ก่อนไปเลย จะได้ง่าย ทำแค่นี้แหละค่ะไม่มีอะไรแล้ว มีแค่นี้ <laughs> ก็จะจากการทำแล้วก็มีปลา ปลาที่เขาควันอบ ปลาเขาที่ อบควันหรือลมควันหรือว่าอะไรนี่แหละปลาที่อันนี้เขาไม่ได้หั่นมาค่ะ ก็มาหั่นเองเนี่ย เห็นปลาทะลัดบอกค่ะปลาลมควัน อันนี้สุกเกินไปแล้วปลาปอกไข่ค่ะโอเควางไว้นี่ก่อน ได้ปอกลูกที่สองไหมคะ <laughs> ทำหนึ่งชิ้นแล้วจะไลฟ์สดหนึ่งชิ้น <laughs> ตอนนี้ปอกไข่ให้ครบสมบูรณ์แบบก่อน ว่าสำเร็จรูปนะคะไม่ได้แบบว่าทำเองหรอกค่ะ ก็จะง่ายกว่ากันเนี่ยหนึ่งให้ดูเนาะแต่อันหนึ่งเราจะไลฟ์สดตอนนี้เป็นตอนนี้เราจะเริ่ม เราเตรียมทุกอย่างอย่างที่ไทยรัฐบอกค่ะเตรียมทุกอย่างเดี๋ยวมาพบกันตอนเสร็จนะ <laughs> โอเคเราก็จะทาทาทาแต่ที่เดิมค่ะทีนี้เมื่อกี้ไทยรัฐไปไลฟ์สดมาทีนึงว่าทำยังไงเนาะเมื่อกี้นี้แต่เมื่อกี้นี่มันก็ นี่ค่ะก็หั่นขนมปังแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ ไทยรัฐจะเอาทำให้ดูเนาะ ก็ทา เพราะว่าบางคนไม่ได้เข้าไปดูไลฟ์สดก็มาเบิ่งไทยรัฐเนี่ยค่ะ มาเบิ่งไทยรัฐเนี่ยพุทธ โอเคแล้วก็จะทำง่ายๆอย่างนี้ค่ะแบบ เหมือนเมื่อกี้เลยเนาะ ตัดไข่จึ๊บ พอตัดไข่เสร็จเรา เห็นไหม สามอันพอและอีกอันนึงทาอย่างอื่นบ้าง ไข่หน่อยนึง อืม เห็นไหมคะก็ทำแบบนี้ง่ายๆ โอเคปลามาวางก่อนแล้วลืม ใช้ปลาค่ะปลาลมควันวางเจือก โอเค ประมาณนั้นอันนี้ไม่ใช่อันนั้นนะคะเป็นเกล็ดอันขนม เห็นไหมคะ จะไม่ได้เห็น เห็นใกล้ๆนะ ถ้าเราเห็นจะจักเลยเนาะนี่ก็ใส่อะไรต่อไป ใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศนี่ก็แล้วแต่เราเลยนะ วางนี่วางจึ๊กวางจากลง ประมาณนี้เห็นไหมคะ เห็นเนาะ ผ่านไปสองนาทีแล้วมันเร็วจังเราทำอะไรขนาดแค่ทาขนมปังสองอันก็ผ่านไปแบบอย่างเร็วเลยนะคะ เสร็จแล้วอาหารค่ำที่ไทยรัฐมาโชว์ในวันนี้สวัสดีค่ะแล้วพบกับไทยรัฐใหม่นะคะช่วยกดติดตามไทยรัฐด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆค่ะนี่ค่ะเป็นอาหารค่ำที่แสนง่ายๆแล้วก็ ไม่มีอะไรพิเศษ ก็ผัดไทยเป็นของแฟนไทยรัฐ